เนี่ยสถานที่ตรงนี้แหละ
น้องไม่พักตั้งแถวเลยไหม
เราจะทำแบบ
กล้องเข้ามาในไลฟ์
ขยับเอากันขยับเอากัน
ขยับเลยนะ ขยับเอากัน แป๊บนึงนะพี่ก้อง พี่ก้องจะมาเหรอ ไม่ได้ นกพี่ก้องมา ขอหนึ่งนี้มา เข้ามาเลย
เจ้าเขามายังไอ้กอง
มึงไล่กอดมันแน่น่ะนะข้างหลังนั่นเละ
นี่ไง
เจ้าเขามาในไรเขายังไอ้กล้อง
กูจะสู้กอดกันให้กูเบิ่งแน่เธอนึง
ทำไม่เป็น
เขามาในไรเขาเฮ็ดหยัง
กูเฮ็ดงานเมื่อยกอดกันให้กูเบิ่งแน่เธอนึงพอได้หายเมื่อย
บ่มีเบียกบ่หรือจังไหนเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นไปเลย
กอดกันแบบนี้
เมียมาอีกกอดกันโจ้เอาเจ้าหน่อยเจ้าหน่อย
เฮ็ดให้กูเบิ่งแน่
อีก เออ
กอดกันให้กูเบิ่งแน่กูเมื่อย
อย่าบาเด้อจะบอกเด้อ
น้องน้อง
กอดแบบเพื่อน
ขั้นแต่เด้อเจเบลหนึ่ง
น้องน้องน้อง